ใช่ค่ะ แต่พี่ขาใครดูรายการพี่พศสิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนูหยุดนะคะ สงกรานต์นะคะ หนูบอกล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาหานะคะ มาก่อนสงกรานต์นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนูหยุดนะคะ อีมาดหยุดนะคะ ปีหนึ่งหยุดครั้งเดียวนะคะพี่
ขอสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยครับ มาจากไหนครับ
มาจากสายไหมครับผม
อ๋อครับผมเป็น เอฟ ซี พจน์ คนยโสนะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อครับขอบคุณนะครับสายใหม่นะครับผม
ติดตาม ครับผมสวัสดีครับ
ติดตามผมมานานหรือยัง
เพิ่งจะได้ปีกว่าเอง
อ๋อครับผมก็นานอยู่นะครับโอเคครับ
ครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณนะครับ พอดีวันวันนี้มาแวะมาครับ เดี๋ยวมาดูรีเอ่อโปรโมชั่นดีๆนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี นะครับผม ครับก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านเจ๊เอนะครับ ลูกค้าคึกคักนะครับ เครื่องเสียงตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ แนวเชื่อมต่ออ่าไร้สายหรือว่าแนวปาร์ตี้นะครับ รวมถึงเครื่องเสียงกลางแจ้งที่จัดชุดไว้ก็มีนะครับ นี่นะครับ ก็ให้มาลองเสียงได้ที่ชั้น G ห้างเซียร์รังสิตนะครับ อีมาร์ทนะครับ ครับ วันนี้จัดชุดไหนไปครับลูกค้า
จัดชุดหมื่นหมื่นแปดเก้าครับผม
อ๋อโอ้เอาตัวนี้เลยนะครับโอ้โหยังชุดใหญ่
<laughs> ผมจัดมาสามชุดแล้วตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
เออนี่ชุดนี่ชุดใหญ่สุด
คือประ ประทับใจยังไงตัวนี้
ก็คือเสียงมันแน่นดีครับ
ยังมันแน่น
ครับผม
เบสเบสเบสแน่นใช่ไหม
ใช่ครับเบสมันแน่นเสียงมันลอย
ก็เลย
ฟังแล้วชอบเลย
โอ้
<laughs>
จัดไปหลายชุดแล้วดิ
ใช่ครับสามชุดละ
โอ้แสดงว่ามั่นใจอีมาร์ทนะ
อืมใช่ครับมั่นใจมากเลย
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับเป็นเอฟ
ครับผม
ซี ผมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบ ผมก็มาฟังโปรโมชั่นดีๆนะครับ วันนี้เจ๊เอจะมีอะไร สวัสดีครับเจ๊เอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาบ้างครับ
วันนี้นะคะเราใกล้สงกรานต์แล้ว คราวนี้เราก็ต้องวันนี้หนูจะจะมาในคอนเซปต์ ใครชอบทรงปาร์ตี้ วันนี้หนูจะจัดทรงปาร์ตี้ให้พี่เลยนะคะ
คือคือมัน มันมัน มันสีสันแบบฉูดฉาดมากเลย
โอเค
คือเหมาะเหมาะกับแนวยังไงอย่างนี้
อ่าปาร์ตี้ในครอบครัว ใครชอบร้องคาราโอเกะมีไฟวับแวบวับแวบวับแวบแต่คราวนี้ในทรงปาร์ตี้เนี่ยมันก็มีหลายเกรดหลายแบบหลายคุณภาพหลายราคานะคะ
ครับครับ
คราวนี้เราก็จะมาเริ่มไล่จากตั้งแต่ตัว ไอวา
อันอันอันนี้คือแนวแนวปาร์ตี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ที่ห่างหายไปนาน นี่แนวปาร์ตี้ทั้งหมดค่ะ
โอ้ดูสี แบบสวยมาก
นะคะแนวปาร์ตี้มีไฟวับแวบวับแวบวับแวบอ้อ W King วาง พี่โฟก W King ในแนวปาร์ตี้เคฟล่าในแนวปาร์ตี้เรามาวางเลยวันนี้เราจะมาจัดในคอนเซปต์แนวปาร์ตี้นะคะ
ปาร์ตี้นะครับสำหรับปาร์ตี้เลยเรียกว่าเข้าสู่ต้อนรับสงกรานต์ดีกว่าเนาะ
ร้านเราเนี่ยขาดไม่ได้อยู่แล้วทรงใหญ่ๆเดี๋ยวมีต่อแต่ตอนนี้คือกระแสของทรงปาร์ตี้มาแรงมากๆนะคะใครก็ชอบแบบในครอบครัว
อืม ครับผม
สังสรรค์
อืม
สงกรานต์ปีนี้ยาวมากอ่าเขาบอกจัดงานยาว
โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องพ่วงอะไรมากมายมี
ไม่ต้อง
มีร้องคาราโอเกะมีอะไรได้หมดในนี้นะ
มีไมค์ลอยดะมีไมค์ลอย
เออเนี่ยนะนี่คือความสะดวกสบาย
แฟลชไดรฟ์ตัวเดียวหรือไม่ก็บลูทูธจากมือถือ
อ๋อได้เลยนะครับ
ต่อจากคอมได้หมดเลยหรือต่อจากทีวีที่บ้านเราได้หมดเลยนะคะอ่าเรามาเริ่มจากรุ่นพี่ใหญ่นะคะ
นี่นี่เขาเรียกว่าของไอว่านะครับ
วันนี้ นะคะ เมื่อวานนี้ยัง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อยู่เลยพี่พศบอกมันเหมือน พอพี่พศมาปุ๊บหนูรีบเลย แปะป้ายเลย
ราคานี้เลยเหรอเจ๊
ใช่ค่ะ
ส่องได้ไหม
หนูจัดโปรให้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท
โอ้อันนี้อันนี้ไม่ต้องถามราคาเลยนะเนี่ยบอกราคาเลยนะเนี่ย
อ่าคราวนี้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ก่อนแล้วเราก็มาไล่ฟังเสียงเทียตัวนะคะอันนี้ก็เป็นไอว่าเหมือนกันอันนี้พี่ใหญ่
อ๋ออันนี้พี่ใหญ่
อันนี้ตัวตัวตัวแรงสุดในทรงปาร์ตี้ในร้าน
อืม
นะคะอันนี้พี่ใหญ่ของไอว่าอันนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ บี อ๋อลืมบอกอันนี้
ครับผม
เอส เอส สี่ร้อย ดี เอส พี Pro
ครับผม
รุ่นนี้มาใหม่ไม่เหมือนเก่าแล้วคือรุ่นใหม่เนี่ยมันใช้แอปแต่งเสียงแล้วค่ะ
อ๋อโอ้
อันนี้ใช้แอปแต่งเสียงแล้วนะ
ใช้แอปแต่งเสียงได้เลยนะ
อ่านะคะส่วนตัวนี้
ครับ
รุ่น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ บี
ครับผม
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ นี่ไอว่า
อืม
อ่า แปดศูนย์แปด เอ
ครับผม
แปดศูนย์แปด บี
ครับผมก็เป็นของไอว่านะครับต้องบอก
นะคะ มาตระกูลเชอร์แมน
เอออันนี้มาตระกูลเชอร์แมนนะครับ
อันนี้เชอร์แมนสองหนึ่งศูนย์นะคะตัวนี้ขายดีตลอดเวลาเสียงดีตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ D D Power
ครับผมดี Power นะครับ
รุ่นนี้รุ่นอ่า Power One นะคะ อ่า อันนี้ จี เอ็กซ์ แอล จี เอ็กซ์ แอล หนึ่งศูนย์สอง ที เอ็ม
ครับผม
นะคะ อันนี้ เอ ดี เอส นะคะอันนี้เอกยังไม่เคยรีวิวเดี๋ยวเอกจะมารีวิวให้ฟัง
ครับผม
นะคะอันนี้ จี เอ็กซ์ แอล นะคะตัว G จี เอ็กซ์ แอล นะคะ อันนี้ก็สตอม
ครับผมเป็นของสตอมนะครับ
ตอนนี้รุ่นพี่ไม่ต้องถาม หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
สตอม
ไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะหมดเกลี้ยง อันนี้ จี เอ็กซ์ แอล
อันนี้ L นะครับ
ตัวนี้ เอ ดี เอส
ครับผม
เอ ดี เอส นะคะ ตัวนี้เบ็ดแรงมากนะคะ ไม่ดี อันนี้ถูกหน่อย อันนี้ จี เอ็กซ์ แอล
อันนี้ก็คือราคาลด
จี เอ็กซ์แอลอ่า
ลงมานะครับ
แต่เสียงที่จะต้องดีมาก คือตัวเล็กและเสียงดีเนี่ย W King T T T เก้า Pro นี่ไม่ใช่ย่อยนะคะพี่ หนูไม่ได้ค่อยรีวิว W King เลยนะ เดี๋ยวหนูเปิดเดี๋ยวหนูเปิดเปิดให้ฟัง
เดี๋ยวเราเปิดเสียงให้ฟังนะตัวนี้นะครับ อันนี้หกพันเก้านะครับ แล้วก็
ตัวนี้ใครชอบตัวเล็กๆใช
อ๋อ อันนี้ก็คือตัวเล็กสุดสองพันห้านะครั่บ นะครับ ราคา
รู้สึกว่าเรายังมี เอ็กซ์ เก้า ดับเบิลยู เหลือไม่ใช่เหรอ ข้างในอ่ะ เอ็กซ์ เก้า ดับเบิลยู อ่ะ ยังมีอีกทรงหนึ่ง
อืม
D Power เอ็กซ์ เก้า ดับเบิลยู
ครับผม
ตัวนี้ราคา สามพัน กว่าบาท แต่เสียงเบสนุ่ม
อืม
นะคะ
ครับ
อ่าก่อนที่น้องจะเอามา
อันนี้
เดี๋ยวหนูมาไล่ฟังเสียงก่อนเลยนะคะ
อันนี้ไล่ฟังเสียงนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใครชอบไอวานะคะ ไอวาตัวนี้โคตรดีแต่ราคาแพงนิดนึง ตัวนี้นะคะ ปุ่มปรับของไอว่าเนี่ยนะคะ มีทั้ง U ยู เอส บี มีช่อง Line Out มีช่อง Line ด้วยนะคะ A U X อันนี้ Line Line หนึ่ง Line สองได้หมดเลยนะคะ
ครับ
เอ่อไมค์หนึ่งไมค์สองนะคะ เดี๋ยวหนูเปิดเพลงให้ฟัง คือใครอยากได้ฟังเสียงรายตัวก็ทักทักมาได้นะคะ
มาได้เดี๋ยวนี้มันเปิดกล้องฟังเสียงได้เลยเนาะเจ๊เนาะเดี๋ยวขอขอไมค์ก่อนเจ๊
ในเพจร้าน
Boss Beats D Js.
มีไม้ให้นะคะ มีไม้ให้นะ
M Espada Beats Exclusive.
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ออกเสียงนิดเดีย เลยนะคะ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วย อ่าลดลดลงนะคะ ลองเสียงไมค์นะคะ อันนี้จะมีเอฟเฟกต์ไมค์ด้วยนะคะ ตัวนี้เสียงดีมากๆนะคะ อ่า แต่ราคาก็นิดนึงตามคุณภาพของสินค้านะคะ
ครับผม ราคา
แล้วส่วนวันนี้แม่ค้าจะเสียงไม่ค่อยหวานนะคะ เสียงแหบนะคะ
เสียงแหบมหาเสน่ห์เจ้
เสียงแหบค่ะพี่ตะโกนแข่งนะคะ
อันนี้ก็หมื่นแปดพันเก้านะครับตัวนี้นะครับโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์นะ
ต้อนรับสงกรานต์นะคะ แล้วเราก็มาฟังต่อนะคะ
ครับต่อต่อตัวนี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นเสียงจากตัวนี้นะครับ
อันนี้ของไอว่านะคะ ส่วนใครเนี่ยเป็นคอไอว่าเนี่ย ใครเนี่ยเป็นคอ เป็นคอ อะไรนะ เขาเรียกเขาเขาเรียกเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
สาวกสาวก
สาวกสาวกไอว่านะคะ อ่า ตื่นตื่นเต้น
คือใคร ใครชอบใครเป็นสาวกไอว่านะครับต้องติดตามตัวนี้นะครับไอว่านะครับ
อ้วนผ่านนะจ๊ะหาลูกค้าหน่อย
เดี๋ยวฟังเสียง รุ่นน้องนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นน้องนะครับ
U S B. Bluetooth mode.
อ๋อ แป๊บนึงนะคะเอาโอเคเอาใหม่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 
U S B. Bluetooth mode.
บลูทูธ
Aux mode.
อ่ะไม่ได้เอาเพลงนี้ละ
U S B.
อ่าตัวนี้เป็นเสียงของ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ บี นะคะอ่ะเพิ่มเบสหน่อย อ่าอันนี้หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ บี นะคะ มาด้วย หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
Mode.
เอ นะคะ รุ่นนี้ขายดีนะเพราะว่ามันตัวปรับมันเยอะ
U S B.
ปุ่มปรับเยอะเลยน้องเจ้เนาะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะเพิ่มเบสหน่อยนะคะ มี extra bass นะค อ่าเพลงนี้มีเสียงแหลมหน่อยนะคะ อ่าเบสได้นะคะ
ได้
Boss Beats D Js.
นะคะอ่าต่อด้วย ตัวนี้ไอว่าแปดศูนย์แปด เอ แหมมันรุ่นเยอะมากหนูก็จำไม่ค่อยได้นะคะพี่หา
เองจำได้นะ
เราไม่ต้องเปิดดังมากนะพี่นะเพราะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันเข้าโทรศัพท์มันอาจจะเสียงแตกได้เพราะว่าโทรศัพท์มันแรงดูดมันสู้ไม่ได้เนาะ
Boss Beats D Js.
ตัวตัวนี้ตัวนี้ใช้ไมค์แล้วเปิดได้เจ๊
อะไรนะคะ
ตัวนี้ใช้ไมค์แล้วมันกรองเสียงกรองเสียงได้อยู่
อ๋อเหรอโอเค
K M Espada Beats Exclusive.
เพราะหนูชอบเปิดเพลงหนัก นะคะอ่ามาตัวนี้ต่อนะคะ
เดี๋ยวผมถือให้ มาตัวนี้นะครับ
อ้อลืมบอกไปพวกนี้มีไมค์หมดนะคะ
ครับผมแถม
พวกนี้แถมไมค์หมดเลยทุกตัวนะคะแถมไมค์ทุกตัวเลย
แถมไมค์ทุกตัวนะครับผมสำหรับ สำหรับร้องคาราโอเกะนะครับ ก็คือเหมาะเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยว
ตัวนี้แปดศูนย์แปด บี
Boss Beats D Js.
เดี๋ยวไม่ชอบเปิดให้ฟังทุกตัวนะ เดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆนะคะ
Cam Espada Beats Exclusive. Te, baliwat ka pa?
แล้วเราก็มา คราวนี้ถึงคราวเชอร์แมน เชอร์แมนอยู่ด้านหลังนะคะ
ของเชอร์แมนนะครับ
Kapos Beats D Js. Cam Espada Beats Exclusive.
ตอนนี้ถึงคราว D Power
อ๋อ
อันนี้รุ่น Power One นะคะ
ครับผม D Power นะครับตัวนี้
Mode.
The Boss Beats D Js. M Espada Beats Exclusive.
คราวนี้มา จี เอ็กซ์ แอล หนึ่งศูนย์สอง ที เอ็ม นะคะ
อันนี้ก็เป็น จี เอ็กซ์ แอล นะครับ
The Boss Beats D Js. M Espada Beats Exclusive.